ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธแบบนี้นะครับในทุกๆวันพุธแบบนี้เราก็จะมีความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆนะครับมาอัปเดตเล่าให้ฟังกันเสมอนะครับผมเนาะวันนี้ก็เช่นกันวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของพวกโลหะมูลค่าสูงเนื่องจากว่ามีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าทองแดงมีกี่เบอร์มีกี่ประเภทโลหะมูลค่าสูงเนี่ยมันดูยังไงอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะครับแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังนั้นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับบริษัทเรานะกำลังรับสมัครเพื่อนร่วมงานเพิ่มเติมนะครับในตำแหน่งอัตรายกของทั่วไปนะครับเรายังรับได้เรื่อยๆเลยเนาะสามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้นะครับเพศชายเพศหญิงได้หมดนะครับผมเนาะอายุตั้งแต่ 20 ปี จนถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับถ้าเกิน 45 ปีแล้วร่างกายยังแข็งแรงนะครับให้คุยเป็นเคส by เคสนะครับผมเนาะก็ยังสามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้นะครับผมค่าแรงทดลองงานนะครับจะเริ่มสตาร์ทที่วันละ 340 บาทนะครับผมเนาะแล้วก็หลังจากผ่านทดลองงานไม่เกิน 60 วันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปรับขึ้นเป็นปีแรกนะจะอยู่ที่ประมาณ 35ถึง360นะครับปีที่2นะครับประมาณ 400โดยประมาณนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพวกโลหะมูลค่าสูงเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าไอ้พวกโลหะมูลค่าสูงต่างๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะว่าแบบทองแดงมันมีกี่เบอร์เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็จะมีข้อพิพาทเยอะนะครับผมว่าเฮ้ยทองแดงทำไมบางคนเขาบอกว่าปั้นก้อนแบบเนี้ย ร้านไม่รับซื้อ รับ แต่อย่าปั้นก้อนเพราะถ้าเกิดว่าเราปั้นก้อนใช่ไหมครับข้อเสียก็คือโรงงานเนี่ยเขาจะ declare ออกมานะครับผมว่าเป็นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนมีอะไรซุกไว้ข้างในอ่ะถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ทำธุรกิจของเก่านะจะรู้เลยนะครับผมว่าตัวที่เป็นทองแดงปั้นก้อนแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัวเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของพวกเศษปูนเศษหินเศษอะไรต่างๆซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะทยอยมาเล่าให้ฟังในแต่ละเบอร์เนาะ
วันนี้อาจจะขออนุญาตเป็นการนั่งแบบ real ๆเริ่มจากการเปิดไฟก่อนเลยเดี๋ยวพี่เปิดเองก่อนนี่อันนี้เราแบบ real จัดเลยไหม ก็จะเป็นการโชว์ของด้วยนะครับผมว่าบริษัทเรานะก็จะมี
บริษัทมีเดียเป็นบริษัทลูกในกลุ่มด้วยนะครับผมซึ่งบริษัทมีเดียเนี่ยก็บริษัท CW Media นะครับก็จะรับผลิตในเรื่องของพวกสื่อวิดีโอโฆษณาต่างๆมากมายนะครับผมแล้วรวมไปถึงการถ่ายภาพนิ่งสินค้าการดูแลพวกเพจ marketing ออนไลน์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เซตของเรานะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นเลยเนี่ยอธิบายในเรื่องของความแตกต่างระหว่างอลูมิเนียมหม้อน้ำกับไส้แอร์ทองแดงขออนุญาตเราขึ้นวางบนโต๊ะคู่กันนะพี่ปอน อ่ะพี่ปอนมาดูเร็ว อันนี้คืออลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับผมเนาะแล้วก็ทางด้านนี้คือไส้แอร์ทองแดงนะครับถามว่าความแตกต่างของ2สิ่งนี้คืออะไรนะครับผมเนาะอันนี้เราจะคุยกันเฉพาะในเทคนิคของร้านของเก่านะครับผมนะ ถ้าเป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำเนี่ยก็คือหม้อน้ำที่ผลิตมาจากอลูมิเนียมที่ไม่มีท่อทองแดงแบบนี้ร้อยไปร้อยมานะครับผมร้อยไปร้อยมาอันนี้จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมหม้อน้ำเนาะอันนี้นะไม่หม้อน้ำนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไส้แอร์ทองแดงก็คือเป็นแผงระบายความร้อนเหมือนกันแต่จะมีท่อทองแดงวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างในนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่าไส้แอร์ทองแดงนะครับแต่ถ้าเป็นหม้อน้ำที่ผลิตด้วยทองแดงตัวนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าหม้อน้ำทองแดงนะครับซึ่งราคาหม้อน้ำทองแดงเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับไส้แอร์ทองแดงจะไล่กันเลยแล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งนะครับผมที่คนไม่ค่อยเจอนะแต่ว่ามีก็คือ หม้อน้ำทองเหลืองหม้อน้ำทองเหลืองก็คือเป็นหม้อน้ำแบบนี้นะครับแต่ผลิตมาจากทองเหลืองนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นหม้อน้ำแล้วมีสีเหลืองๆเวลาขูดออกมาเป็นสีเหลืองนะตัวนั้นเป็นหม้อน้ำทองเหลืองก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งสำหรับหม้อน้ำทองเหลืองนะครับจะแยกกันไปนะอันนี้ในส่วนของหม้อน้ำก่อนเนาะทีนี้ต่อมาที่ลูกค้าจะถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็นทองแดงอะไรเป็นทองเหลืองนะครับผมคำตอบก็คือวิธีการ test โลหะมูลค่าสูงโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการเอาแม่เหล็กดูดก่อนนะครับถ้าแม่เหล็กดูดติดนะครับไม่ต้องแยกเข้ากองเหล็กได้เลยถ้าแม่เหล็กดูดติดนะต่อมานะครับผมถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดก็ให้เอาไปเจียกับพวกหินเจียเครื่องเจียต่างๆนะครับถ้ามันขึ้นเป็นเนื้อสีเหลืองนะครับก็จะเป็นตัวทองเหลืองแบบนี้นะครับผมเนาะแต่ถ้าขึ้นมาเป็นเนื้อสีขาวแล้วมีประกายไฟตัวนั้นจะเป็นสแตนเลสนะครับผมเนาะแต่ถ้าขึ้นเป็นเนื้อสีขาวแล้วไม่มีประกายไฟนะครับก็ต้องดูก่อนว่ามันเป็นอลูมิเนียมหรือมันเป็นตะกั่วนะครับผมเนาะทีนี้วันนี้มาเข้า topic กันเลยดีกว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของทองแดงแต่ละเบอร์กันว่าแต่ละเบอร์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเวลาแยกขายจะได้แยกถูกนะครับผมอย่างแรกคุณเคยได้ยินคำว่าทองแดงทองแดงเส้นเล็กไหมหรือทองแดงเบอร์4ไหมทองแดงเส้นเล็กกับทองแดงเบอร์4คืออะไรนะครับคำตอบก็คืออันนี้ มันจะเป็นทองแดงฝอยที่มาจากพวกการแกะพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับผมเนาะรวมไปถึงคอมแอร์เนาะแล้วก็อันนี้จะอยู่รวมกับทองแดงเส้นฝอยอันนี้จะเป็นท่อแอร์ทองแดงนะครับท่อแอร์ทองแดงเวลาแยกขายให้แยกขายรวมกับเส้นฝอยนะครับผมสองตัวนี้เป็นเบอร์เดียวกันราคาเท่ากันนะครับผมเนาะทีนี้ข้อควรระวังของทองแดงเส้นฝอยคืออะไรคือถ้าเราไปแกะมาแล้วปรากฏว่าพอเราผ่าปั๊บข้างในเป็นเนื้อสีขาวจั๊วะเลยเนี่ยมันกลายเป็นอลูมิเนียมเลยซึ่งราคาจะต่ำกว่าทองแดงเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าลืมดูให้ดีด้วยนะครับผมดูให้ดีด้วยเนาะต่อมาที่ผมอยากพาไปรู้จักก็คืออันนี้จะเป็นตัวทองแดงเส้นช็อตทองแดงเส้นช็อตเนี่ยก็จะเป็นพวกทองแดงที่เป็นเส้นปอกนะอันนี้อาจจะดูอันนี้ชัดกว่าเป็นทองแดงเส้นปอกแต่มันจะมีเนื้อสีคล้ำๆแบบเนี้ยอันนี้ไม่ใช่รอยไหม้นะต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าเผาไฟนะเพราะทองแดงเผานะครับเราไม่ได้ซื้อเนาะอันนี้มันจะเป็นทองแดงเส้นปอกที่เนื้อมันคล้ำอ่ะมันเกิดจากความร้อนดูความร้อนนะครับจนเนื้อมันคล้ำนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงเส้นช็อตพวกนี้เขาจะเรียกกันว่าทองแดงเบอร์3นะครับผมอันนี้จะเป็นเบอร์3นะครับ ต่อมาที่อยากจะพาไปให้รู้จักก็คือตระกูลทองแดงเบอร์2ทองแดงเบอร์2เนี่ยบางคนเขาจะเรียกกันว่าเส้นสวย2นะครับผมแล้วก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเส้นปอกเดี่ยว นะครับเป็นเส้นปอกเดี่ยวแบบนี้นี่เป็นเส้นปอกเดี่ยวแบบนี้ที่มีเนื้อใสสวยจะไม่เนื้อขาวจะไม่เนื้อดำขุ่นเป็นเนื้อใสสวยนะครับตัวนี้จะเป็นทองแดงเส้นเบอร์2เนาะทองแดงเส้นสวย2นะครับผมเนาะแต่ทีเนี้ยต้องบอกกับลูกค้านิดนึงนะครับว่าโดยปกติแล้วนะทองแดงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยโรงงานไม่อนุญาตนะครับผมโรงงานนะครับไม่อนุญาตเนาะให้ปั้นก้อนนะครับแต่ขยุมขยุมได้นะครับแต่ไม่ให้ปั้นก้อนนะครับเพราะการปั้นก้อนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะถูกนะครับผมสอดไส้ในเข้าไปนะครับผมเนาะอย่างเช่นตัวเนี้ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องให้ทีมงานเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยเขามาทำการแกะนะครับแกะเพื่อมาดูข้างในว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยเรียบร้อยไหมไม่มีซุกอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูระวังด้วยนะครับผมเนาะแต่โดยปกติแล้วเวลาเราซื้อของเราจะเอาแม่เหล็กดูทุกก้อนเนาะแล้วก็ถ้าเป็นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะเอาไฟเบอร์ผ่าดูนะครับว่ามีการใส่อะไรไว้ข้างในไหมเช่นบางคนเคยโดนใส่หินใส่ปูนก็มีนะครับผมเนาะซึ่งพวกนี้มันเป็น โลหะมูลค่าสูงที่เราจะต้องให้ความระมัดระวังในการซื้อสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะต้องจัดการแบบแกะออกให้เขาประมาณนี้อันนี้เป็นการแบบทำให้ดูเป็นเบื้องต้นนะเนี่ยก็ต้องแกะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วต่อมาผมเชื่อว่าคนก็จะถามต่อเลยว่าอ้าวแล้วถ้าคุณไม่ให้ผมปั้นก้อนมาแล้วเวลาผมขายคุณจะให้ผมมาขายฟูๆเป็นโยงๆเหรอมันก็ไม่ได้อะสิถูกต้องครับผมก็มีวิธีมาแนะนำเหมือนกันนะครับผมซึ่งวิธีของผมเนี่ยมันอาจจะดูบ้านๆหน่อยเนาะก็คือโดยปกติแล้วทองแดงนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ปั้นก้อนมาแล้วจะขายยังไงแนะนำให้ทำอย่างนี้
นี่ทำอย่างนี้นี่ ทำอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้อ่ะประมาณอย่างนี้แล้วก็บีบหมุนๆหน่อยบิดๆหน่อยนี่
อย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมก็จะเป็นทองแดงเบอร์2นะครับแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาเท้าเหยียบดันดันยัดยัดได้เลยอันนี้จะเป็นเบอร์2นะครับผมเนาะทีนี้ต่อมาที่ผมอยากพาไปรู้จักก็คือทองแดงนะครับเบอร์1ก็คือทองแดงที่เป็นเส้นแบบนี้มันจะเป็นเส้นปอกที่มีลักษณะเป็นเส้นใหญ่เป็นขดเกลียวแบบนี้ดูนะมันจะแตกต่างกับเบอร์2ชัดเจนนะเบอร์2คือเส้นปอกเดียวเบอร์1คือเส้นปอกเส้นใหญ่แบบนี้นะครับผมเนาะตัวนี้ก็จะมีราคาที่สูงที่สุดนะครับผมเนาะราคานั้นก็คือไล่ตามเบอร์เลยนะครับว่าเบอร์4 3 2 1นะครับราคาเบอร์1ก็จะสูงสุดเบอร์4ก็จะถูกที่สุดนะครับผมทีนี้ต่อมามันจะมี2คำถามสำหรับเบอร์1ที่ลูกค้าถามเข้ามาคือ1ถ้าเป็นสายสีเงินจะแยกเป็นอะไรถ้าเป็นสายสีเงินนะครับจะมี2เนื้อก็คือจะเป็นเนื้อที่1ก็คือบางคนผมเจอเป็นสลิงก็คือเป็นลวดเหล็กเลยนะครับกับอันที่2ก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับผมซึ่งมันก็จะไปขายเป็นเส้น สายไฟอลูมิเนียมเบอร์1นะครับก็ยังสามารถขายได้อยู่นะครับผมเนาะสำหรับอลูมิเนียมเบอร์1ที่เป็นสายอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมแต่ราคามันจะประมาณสูงกว่าเนี่ยบางนิดนึงนะครับผมเนาะ ทีนี้คำถามต่อมาเลยเฮียครับถ้าเส้นใหญ่ปอกแต่ผมแกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแกะออกมาเป็นแบบนี้เวลาขายขายเป็นอะไรครับเฮียถ้าแกะออกมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วแบบนี้จะกลายเป็นเบอร์2ทันทีนะครับผมเนาะราคามันก็จะ down ลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันอยู่รวมกันเป็นกระจุกอย่างเงี้ยดีกว่านะครับผมเนาะมันก็จะทำให้เราขายได้ในราคาที่มันสูงขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งสำหรับในหมวดของทองแดงนะครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยช่างไฟนะครับไม่ค่อยทราบว่าเปลือกสายไฟสามารถขายได้นะครับเปลือกสายไฟ PVC แบบนี้นะครับผมสามารถขายได้ทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีแบบนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดแยกที่ถูกต้องเลยนะเราจะต้องแยกเปลือกดำออกจากเปลือกสีนะครับผมคำตอบก็คือเปลือกสีจะมีมูลค่าที่สูงกว่าเปลือกดำนะครับอันนี้เป็น on fact เลยเนาะเพราะฉะนั้นก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะร้านของเก่าในประเทศไทยแต่ละร้านเนี่ยอาจจะมีการซื้อที่อะลุ่มอล่วยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลองแยกตามผมแล้วก็ลองเอาไปถามกับร้านแถวบ้านดูก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยเหมือนกับที่คุณเก่งเขาทำไหมถ้าเหมือนกันก็ทำเหมือนกันไปเลยเนาะแต่ว่าโดยปกติแล้วจะไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะอันนี้เป็นสเปคที่โรงงานปลายทางเป็นคนกำหนดมานะครับผมเนาะซึ่งก็จะทำให้ลูกค้านะครับขายพวกเศษวัสดุต่างๆได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่เรากำลังไล่เริ่มเคลียร์ของต่างๆแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเซตถ่ายของเรานะครับก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าบริษัท CW นะเรามีค่อนข้างหลายธุรกิจมากๆเลยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นรับซื้อขยะหรือเป็นอื่นๆนะครับผมอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของรถที่ออกไปจัดเก็บข้างนอกมานะครับบางทีลูกค้าที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะเราเองเนี่ยก็จะมีรถแบบนี้นะครับผมมีทีมงานไปจัดการยกขนให้คุณถึงที่ลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมนะขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าก็ add Line เรามาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือโดยปกติแล้วผมก็จะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นเนาะลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้าก็จะได้ทีมงานอย่างเงี้ยไปช่วยยกช่วยขนให้จัดการเรียบร้อยเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากในทุกธุรกิจของบริษัท CW Recycle ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะก็ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube TikTok Instagram ฝากติดตามมาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะเพราะว่ามีคอนเทนต์เรื่อยๆมีทุกวันแล้วก็มีการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันมากๆนะครับผมต้องบอกเลยนี่เป็นจุดแข็งของบริษัทเราคือเรื่องทีม media นะครับต่อมาฝากธุรกิจที่ 2 เลยฝากธุรกิจ CW Media ด้วยนะครับธุรกิจ CW Media นะครับผมก็จะเป็นธุรกิจที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอต่างๆสื่อวิดีโอประชาสัมพันธ์ต่างๆรวมไปถึงพวกการถ่ายภาพนิ่งสินค้าแล้วก็การรับดูแลเพจ marketing ออนไลน์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำการตลาดด้วยนะครับในการบริหารธุรกิจในเรื่องของการตลาดด้วยนั้นในแบบรูปแบบออฟไลน์ออนไลน์เนาะซึ่งตัวผมเองเนี่ยจะถนัดมากในการเป็นที่ปรึกษาในฝั่งของการเป็นธุรกิจที่เป็น SME Local Brand นะครับผมถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ automobile เกี่ยวกับรถยนต์นะครับมาคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างตัวเราเนี่ยก็จะเป็น ที่ปรึกษาให้กับธุรกิจรถยนต์มือสองเนาะก็ยอดขายก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าจองต่อปีนะครับผมเนาะคือต้องมาคุยกันแบบเป๊ะๆนะว่ามันจะต้องมีกลยุทธ์ทำอะไรยังไง action plan ยังไงนะครับผมสามารถเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ฝากในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับบริษัทเราก็จะมีบริษัทสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับจะเป็นธุรกิจกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งจะมี CW คลินิกกายภาพบำบัดจะอยู่ที่ชลบุรีอ่างศิลานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้เหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือฝากธุรกิจเสื้อผ้าด้วยนะ Double K ด้วยนะครับก็จะเป็นเสื้อผ้า street brand นะครับของเราเองเนาะเผื่อท่านใดที่ชอบในเรื่องของแฟชั่นต่างๆ แล้วต้องการแบบใส่เสื้อที่เป็น street brand oversize นะครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับเดี๋ยวแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ